พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า แง่มุมที่สำคัญในมัทธิวบทที่ ห้าถึงเจ็ด สัปดาห์ที่สาม โครงร่าง การอธิษฐานที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตแห่งอาณาจักร วันพฤหัสบดี วงเล็บสาม การอธิษฐานต่อพระบิดาสรุปลงด้วยการสรรเสริญด้วยความเคารพสามประการ ซึ่งเป็นการอธิษฐานเทิดทูน เหตุว่าอาณาจักรและฤทธิเดชและสง่าราศีเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิตย์ เอเมน อาณาจักรนั้นเป็นของพระบุตร ซึ่งเป็นขอบเขตที่พระเจ้าทรงใช้ฤทธิเดชของพระองค์ ส่วนฤทธิเดชนั้นเป็นของพระวิญญาณ ซึ่งใช้ทำให้จุดมุ่งหมายของพระเจ้าสำเร็จลุล่วง เพื่อพระบิดาจะได้รับการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระองค์ในสง่าราศี กอไก่ ดังนั้นแบบอย่างในการอธิษฐานขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเริ่มต้นด้วยตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ และจบลงด้วยตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ขอไข่ การอธิษฐานนี้ยังเริ่มต้นด้วยพระเจ้าพระบิดา และจบลงด้วยพระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระบิดาทรงเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ทรงเป็นอาลฟาและโอเมคา อาราบิกสอง การอธิษฐานที่สำคัญอย่างยิ่งเช่นนี้ จะทำให้เรายิ่งแสวงหาอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นพระทัยปรารถนาของพระบิดามากขึ้น และประทานการหล่อเลี้ยงอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพระคุณที่เราต้องการ เพื่อมาสนองข้อเรียกร้องที่สูงล้ำและเข้มงวดของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เพื่อความชอบพระทัยอันดีงามของพระเจ้า เลขโรมันสาม ถ้าเราอธิษฐานตามคำชี้แนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าในลูกาบทที่ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสิบสาม ผลลัพธ์ก็จะทำให้เราอธิษฐานจนตัวเราเข้าสู่พระเจ้า อาราบิกหนึ่ง ในประสบการณ์ของเรา บ่อยครั้งเรามักจะไขว้เขวไปจากพระเจ้า เราไม่ได้อาศัยอยู่ในพระเจ้า เราไม่ได้คงอยู่ในพระองค์ นี่คือสาเหตุที่เราต้องอธิษฐานจนตัวเราเข้าสู่พระเจ้า อาราบิกสอง เนื่องจากเราไขว้เขวไปจากพระเจ้าได้อย่างง่ายดาย เราจึงควรใช้เวลาในทุกๆยามเช้ามาอยู่ร่วมกับพระองค์ โดยอธิษฐานจนตัวเราเข้าสู่พระองค์ อาราบิกสาม ถ้าวิธีการอธิษฐานของเราทำให้เราไขว้เขวไปจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และไม่ได้นำเราเข้าสู่พระองค์ เราก็ควรเปลี่ยนวิธีการอธิษฐานของเรา เพื่อเราจะอธิษฐานจนตัวเราเข้าสู่พระเจ้า สัปดาห์ที่สาม วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่หกข้อสิบสาม เหตุว่าอาณาจักรและฤทธิเดชและสง่าราศีเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิตย์ เอเมน ลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่ง เมื่อพระองค์อธิษฐานอยู่ในที่แห่งหนึ่ง พอจบแล้วสาวกของพระองค์คนหนึ่งทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงสอนพวกข้าพเจ้าให้อธิษฐานเหมือนกับที่โยฮันได้สอนพวกสาวกของเขา การอธิษฐานต่อพระบิดาสรุปลงด้วยการตระหนักและการสรรเสริญอาณาจักร ฤทธิเดชและสง่าราศีของพระเจ้า นี่ยังชี้ถึงพระเจ้าตรีเอกภาพด้วย อาณาจักรนั้นเป็นของพระบุตร ซึ่งเป็นขอบเขตที่พระเจ้าทรงใช้ฤทธิเดชของพระองค์ ส่วนฤทธิเดชนั้นเป็นของพระวิญญาณ ซึ่งมาทำให้จุดมุ่งหมายของพระเจ้าสำเร็จลุล่วง เพื่อพระบิดาจะทรงสามารถสำแดงสง่าราศีของพระองค์กรณีนี้บ่งชี้ว่าการอธิษฐานที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสอนเรานั้นเริ่มต้นด้วยพระเจ้าตรีเอกภาพในลำดับของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณและจบลงด้วยพระเจ้าตรีเอกภาพเช่นกันแต่ในลำดับของพระบุตรพระวิญญาณและพระบิดาดังนั้นการอธิษฐานที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสอนในคำสอนที่สูงสุดจึงเริ่มต้นด้วยพระเจ้าพระบิดาและจบลงด้วยพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระบิดาทรงเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ทรงเป็นอาลฟาและโอเมคา การอธิษฐานที่สำคัญเช่นนี้จะทำให้เราแสวงหาอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นพระทัยปรารถนาของพระบิดามากขึ้น และประทานการหล่อเลี้ยงอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพระคุณที่เราต้องการ เพื่อมาทำให้ข้อเรียกร้องที่สูงล้ำและเข้มงวดของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายนั้นสำเร็จเป็นจริง เพื่อความชอบพระทัยอันดีงามของพระบิดา ในด้านหนึ่ง เรากำลังแสวงหาบางสิ่งตามพระทัยปรารถนาของพระบิดา อีกด้านหนึ่ง เราก็มีการหล่อเลี้ยงที่จำเป็นในการทำให้สิ่งนั้นสำเร็จเป็นจริงเพื่อความชอบพระทัยอันดีงามของพระบิดา เลือกอ่านข่าวสาร ในลูกาบทที่ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสิบสาม เรามีคำสอนขององค์มนุษย์พระผู้ช่วยเกี่ยวกับการอธิษฐาน ถ้าเราอ่านพระคำในตอนนี้อย่างถี่ถ้วนครั้งแล้วครั้งเล่า เราก็จะมองเห็นว่าความหมายของการอธิษฐานคือการนำตัวเราอธิษฐานเข้าสู่พระเจ้า ลูกาบทที่ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง กล่าวว่า เมื่อพระองค์อธิษฐานอยู่ในที่แห่งหนึ่ง พอจบแล้วสาวกของพระองค์คนหนึ่งทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงสอนพวกข้าพเจ้าให้อธิษฐาน เราไม่รู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำลังอธิษฐานเพื่อเรื่องอะไร เมื่อเหล่าสาวกเห็นพระองค์อธิษฐาน พวกเขาก็ต้องการให้พระองค์สอนเขาอธิษฐาน จากนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ตรัสต่อไปว่า เมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานจงว่า พระบิดาเจ้าข้า ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่นับถืออันบริสุทธิ์ ขอให้อาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกๆวัน ขอทรงโปรดอภัยความบาปของข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยว่าข้าพเจ้าอภัยความบาปของคนทั้งปวงที่ได้ทำผิดต่อข้าพเจ้านั้น และขออย่าให้ข้าพเจ้าตกเข้าไปในการล่อลวง ถ้าเราอธิษฐานเช่นนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า ผลลัพธ์ก็จะทำให้เรานำตัวเองอธิษฐานเข้าสู่พระเจ้า หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ผลลัพธ์ของการอธิษฐานนี้คือเราจะพบว่าตัวเราเองอยู่ในพระเจ้า ถ้าเรานำข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ไปอธิษฐานตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าสอน เราก็จะเป็นบุคคลที่อยู่ในพระเจ้า ข้าพเจ้าหนุนใจให้ท่านไปอธิษฐานว่า ข้าแต่พระบิดา ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่นับถืออันบริสุทธิ์ ขอให้อาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ ถ้าท่านอธิษฐานเช่นนี้ไปหลายๆ ครั้ง ท่านก็จะพบว่าตัวท่านเองอยู่ในพระเจ้า ข้าพเจ้าสามารถเป็นพยานได้จากประสบการณ์ว่าการอธิษฐานตามคำชี้แนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็คือการนำตัวเราเองอธิษฐานเข้าสู่พระเจ้า เมื่อเราได้นำตัวเราอธิษฐานเข้าสู่พระเจ้าแล้ว เราก็แค่ต้อนรับพระองค์พร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์เข้าสู่ภายในเรา เพราะขณะที่เรายังเป็นคนบาปที่ตกต่ำอยู่นั้น เราอยู่ภายนอกพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์เลย ฉะนั้นเราจึงไม่สามารถรับสู่ความอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้าได้ เราจำเป็นต้องนำตัวเราอธิษฐานเข้าสู่พระเจ้า เช่นนี้เราจึงจะเป็นผู้ที่อยู่ในพระองค์มาต้อนรับพระองค์และความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ ในประสบการณ์ของเรานั้น เรามักไม่ได้อยู่ในพระเจ้า เราไม่ได้อาศัยอยู่ในพระเจ้า และเราก็ไม่ได้คงอยู่ในพระเจ้า ตัวอย่างเช่น พี่น้องชายที่บันดาลโทสะกับภรรยาก่อนเข้านอน เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในยามเช้า เขาก็อยู่ภายนอกพระเจ้า และเขาควรทำอะไร เขาควรนำตัวเขาเองอธิษฐานเข้าสู่พระเจ้า เรามักเบี่ยงเบนไปจากพระเจ้า เพียงเพราะโฆษณาที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ก็ได้ เนื่องจากเราง่ายที่จะเบี่ยงเบนไปจากพระเจ้า เราจึงควรใช้เวลาทุกๆยามเช้าด้วยกันกับพระองค์ นำตัวเราเองอธิษฐานเข้าสู่พระองค์ การอธิษฐานว่า ข้าแต่พระบิดา ขอทรงโปรดอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนกับที่ข้าพเจ้าได้อภัยให้แก่ผู้อื่น ก็ครอบคลุมทุกสิ่งแล้ว ท่านยิ่งอธิษฐานเช่นนี้ ท่านก็จะยิ่งตระหนักว่าท่านได้นำตัวเองอธิษฐานเข้าสู่พระเจ้า เมื่ออยู่ในพระเจ้า ท่านก็จะได้รับการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิต